สวัสดีค่ะสวัสดี
ยายสิกินให้เบิ่งเด้อ
เอฟ ซี มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า มาเบิ่งคุณยายเฮ็ดพวงมะขี้พวนไปขาย
ยังแล้ว
บ่เปรี้ยวบ่ยาย
ยังแล้วกำลังสิกินให้เบิ่งนี่อืมหวาน
หวานมันสุกอิ่มแล้วเนาะ มันอิ่มล่ะ มันเต็มทีล่ะ
หวาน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 มาเด้อใครจะมากินน้ำ
ป้าเฮ็ดบักใหญ่หนึ่งยี่สิบบาทโห
หวานขนาดนี้ ไงพูดบอก
เออบ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหล้ว พอดีสามบาท
เฮ็ดน้อยเขาก็ไปซื้อแล้วเนาะเงินมันหายาก
เออ โหสามบาทป๊าดโตกินสองเธอสามบาท
เงินมันหายากเด้อคู่มือนี่นะ
เฮ็ดสมเงิน
เงินมันหายากก็เฮ็ดพอกินแล้วเนาะเฮ็ดน้อยเพิ่นก็บ่ซื้อ
สิบบาทมันก็บ่แม่นดอกสิบบาทสิบบาทต้องเฮ็ดน้อยกว่านี้อีกสามบาทสามบาทฤดูกาล
ดูการมักที่พวน
ฤดูกาลมันผลไม้ป่า มีอยู่บ่ยายอยู่ตลาด
บ้าน มีหั่นล่ะเนาะ
บ่
บ้านพี่น้องเพิ่นเอิ้นมากหยัง
มากอันนั้นนะยายภาษากลางมักนมแมวนมงัวหั่นนะพวงนมแมวพวงนมงัวฮะเห็นบ่คือบ่ยายเว้า
โอ้ยจักแล้วยายก็บ่เคยเห็นเนาะพวงนมงัวมันเป็นจั่งใด
เอานมงัวนมแมวหั่นเด้นมงัวนมควายหั่นนะเห็นบ่มันคือล่ะยายเว้านี่นี่หัวนมแมวหัวนมควาย
ยายก็เต็ก
<laughs> ภาษากลางแล้วแต่ฮ้องบ่คือกันภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออกแต่บ้านเฮามักขี้พวนเนาะยายแต่จริงๆแล้วเขาว่าหมากผีพวนนะยายหมากผีพวนแต่บ้านเฮามันฮ้องง่ายๆมักขี้พวนมักขี้พวน
ภาษาผู้ไทยเนาะ
<laughs> มักขี้พวนมักอร่อยมักอร่อยบ่ค่อยมีเนาะยายเนาะ
อืม
มันมีอยู่แต่มันบ่ทันนกทันกามันเหลืองแล้วก็นกก็กินไปนำสามอันห้าสิบบ่ยาย
อืม
หนึ่งสองสามมันสุกอิ่มโพดทิ่มก็ตั้งหลายยาย
เนี่ย
เราบ่คัดออกให้พอดีสามสีแต่มันสุกหลายโพดเขาข้ามบ่ได้เนาะยายยายไปเมื่อเช้านี้ละเห็นอยู่บ่หรือบ่ได้สังเกต
โอ้บ่ได้ไปเลาะเนาะผู้ใดสิได้ไปเลาะ
น้ำมันหลายเขาก็เลยบ่ข้ามไปภาคอื่น
ไผสิอัน
เขาย้าน
นี้ยายไปเก็บเห็ดบ่ได้เลาะ ยานมาสายเลยบ่ได้หรอก
มาขี้พวนมาขี้พวน
แต่เก่ามีแต่เบะโจแล้วไป
เออ ปีนี้เฮ้อเราอยู่แต่ผูเห็นหมดล่ะยายเอาเฮ้อไผไปเมื่อเช้านี่
เออเออ เออเล่านั่นแหละ
เอายายขึ้นลงเอาได้
โว้ยน้ำจนเพียงเอว
ก็หันแล้วเมื่อวานนี่เห็นแต่หัวน้องพลอยว่า
เออ
เห็นแต่หัวเลย
ยายลงไปเอามื้อเช้านี่ถ้าบ่เอาบ่เอามื้อนี้ก็เอาขึ้นบ่ได้เลยเหอะนะฮะ เบโจบอกลงไปเอามาอัน
เออเพิ่นอันยางผ่านอยู่เพิ่นว่าเห็นนั่นเลืออยู่บ่ฮะพลอยเพิ่นว่าเห็นนะน้องพลอยว่าเห็นแต่หู
อืม
มัดอยู่เฮือนอัน
บ่บ่เห็นฮอดหูแล้วมันขึ้นเมื่อคืนนี้เด้ซะ
บ่ อืมตัวนี้งามแท้ยาย เขียวส้มแดง เอาไปกินส้ม
กินส้มแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้มักก็มักเด้อ
น้ำปลาหวาน
อืมเฮ็ดปลาแดกหวานเนาะยาย
อืม
ปลาแดกเหนียวๆหั้นนะ
ผักปลาแดกแล้วก็ คุย มาคีบหวนบาดนี้ฮะ ไม่ให้ปอมสินดอก
เอาก็เอาลงมาจากเฮือนพุ่นละเบ้อ <laughs> ก็พากันกินจะลิบจิบลอบเนาะเพราะมันบ่มักมันบ่ยากมีก็บ่ยากแบบนี้ล่ะ มีก็บ่ยากบัดซุ่มบ่มีผัดซื้อนี่เมื่อวานนี้เบิ่งอัน เอ้ยเราไลฟ์สดมาขอครึ่งโลสามสิบบาท
อืม
ยายว่า อันเพิ่นกำลังไลฟ์สดก็เลยอันเห็นเพิ่นกินมะขอกินมากอัน
อืม
มากหน้าโหหั่นนะยายเป็นเงินหมดเนาะแถวกรุงเทพฮะแพงแท้
อืม อืม
ก็เลยว่าโอ้ยบ้านน้องมนิสาบ่ยากดอกเพิ่นว่า มีหมดซุอย่างก็เลยว่าเออถ้าบ่ได้เสียเงินถ้าบ่กินว่ะ
มันน้องมนิสาพยศ มันกินคันอันเสียเงินแล้วจังแซ่บ
เพิ่นว่าพี่ไปซื้อมาลูกคอนี่ครึ่งโลสามสิบบาทเพิ่นว่าป๊อ
โอ้ย อยู่บ้านเฮาโลละสามบาท
เราอยู่กรุงเทพ
อืมแล้วคือบ่บอกเฮานี่สิส่งไปให้นี่ ลูกคอฮะ
แล้วก็มักนาวโหเพิ่นซื้อเมื่อวาน
ม่วงหน้าโหบ่มีไปกินจนล้นทิ่มจนหมดละ
เออ เออจนหล่นทิ่มหมด อยู่กรุงเทพเขาเป็นเงินเป็นทองซื้อหมดซุอย่าง
สิไปเฮ็ด ถามลาในบ่มีขี้ดินทางผู้ขายบ่สิไปเฮ็ดสวนขายอยู่ทางผู้
เรียบร้อยเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าให้คุณยาย คุณยายสิไปตลาดอาบน้ำ
ยายสิไปตลาดได้บาทนี้ ยายสิไปหาเงินแล้วได้บาทนี้ฮะ ถ้าเงินนั้น คลิปจังมนิสาบ่ได้ใส่จากเธอพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ฮอดอยู่ นี่ได้เห็ดนำอันนี้เห็ดไข่เลยนี่ป้าเห็ดไข่คุณยายก็ได้เป็นร้อยมื้อนี้ ป่นได้ตั้งสองเธอเพิ่นป่นเพิ่นได้นี่คกบักใหญ่ ทางใต้ให้เห็ดอันนั้น ทางใต้เห็ด เห็ดถ่าน ทางใต้เห็ดถ่านทางเทิงเห็ดไข่อันนี้เห็ดดินเห็ดร่วมเห็ดนาแลเห็ด ก่อแดง วันนี้คุณยายได้แต่อาหารป่านะผักบ่ได้เก็บสองมื้อละไปหาเห็ดเมื่อวานนี้ก็บ่ได้เก็บผักมื้อนี้ก็บ่ได้เก็บผักมื้อนี้ได้เห็ดกับได้มาขี้ผวน ได้ปลาลงโต้งเนาะยายเนาะนี่ปลาลงโต้งคุณยายได้ปลาเข่งน้อยนำเด้อเบิ่งผู้พอดีโปะพอดีอันน่ะพอดีแกงอ้อพอดีอ้อผู้ใดมักอันมกอ้อๆนะมกน้ำอ้อเจาะฮะเตรียมเลยคุณยายได้ไปเยอะเลยปลาค้อน้อยปลาเข็ง คุณตายามโต่งให้เมื่อเช้านี่ฝนตก โอ้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าบงอยู่บงเศร้าก็อยู่บ่ได้ฝนตก คลิปนี้สวัสดีค่ะ